นะครับ ผมพจน์ ท่าพระจันทร์นะครับวันนี้ วันนี้นำหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับเนาะนำมาให้ดูต้องกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับวันนี้รับเงินหลักล้านกลับบ้านนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะนำมาให้ดูองค์นี้เป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าพระองค์นี้ผ่านการใช้มาน้อยนะครับอยากให้ดูนะครับในหลายๆสภาพบางองค์อาจจะผ่านการใช้มาค่อนข้างเยอะนะครับบางองค์อาจจะผ่านการใช้มาค่อนข้างน้อยอย่างองค์นี้องค์นี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าการเก็บรักษาเนี่ยจะมีความชื้นนะครับค่าออกไซด์หรือว่าจะเกิดสนิมนะครับก็สามารถที่จะดูแบบนี้ได้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะดูสนิมนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าพระเนี่ยจะต้องดูพิมพ์ให้ชัดเจนนะครับดูพิมพ์ให้เข้าใจนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเลยเนื้อหาและวิธีการทำรวมถึงธรรมชาติต่างๆสำคัญนะครับขาดไม่ได้นะครับเรื่องการดูพิมพ์ของพระนะครับผมบอกได้เลยนะครับสำคัญมากนะครับผมเน้นย้ำนะครับเรื่องของหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยจะต้องเป็นพิมพ์ที่คมและตึงนะครับเต็มพิมพ์นะครับจะยุบบ้าง ย่นบ้างได้แต่ส่วนอื่นๆนะครับไม่ได้ย่นทั้งองค์หรือเหี่ยวย่นทั้งองค์แต่สิ่งที่สำคัญเส้นสายความคมตึงคมชัดต้องมีนะครับใบหน้าเห็นไหมครับจมูกใบหูนะครับรวมถึงเส้นสายจีวรต่างๆนะครับผมบอกได้เลยนะครับเห็นไหมครับอาจจะหล่อไม่ติดแต่เส้นตรงส่วนอื่นก็ต้องติดนะครับแล้วที่สำคัญต้องอ้วนตึงนะครับไม่บวมใหญ่หรือเหี่ยวย่นนะครับสังเกตนะครับเห็นไหมด้านหลังนะครับเส้นริ้วจีวรต่างๆจะต้องเห็นไหมครับอ้วนตึงผมเน้นย้ำนะครับเรื่องของพิมพ์พระเนี่ยสำคัญมากนะครับพิมพ์ของพระเป็นเรื่องสำคัญนะครับวิธีการหล่อของหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับถ้าเป็นพิมพ์ขี้ตาด้านล่างจะหล่อเททีละองค์เพราะฉะนั้นนะครับใต้ฐานจะมีรอยแต่งบ้างได้แต่ว่าที่สำคัญจะไม่มีช่อชนวนนะครับจะเป็นหล่อเหมือนขนมครกนะครับจะหล่อทีละองค์นะครับใต้ฐานจะมีตะปุ่มตะป่ำบ้างมีรอยแต่งตะไบบ้างได้เดี๋ยวเราขยายให้ดูนะครับแล้วที่สำคัญอย่าลืมนะครับวิธีการทำเนี่ยสำคัญถ้าเป็นการหล่อแบบทีละองค์แบบนี้นะครับการเข้าดินเบ้าโบราณต้องมีนะครับนะครับเดี๋ยวเราขยายให้ดูนี่เห็นไหมเห็นไหมครับการเข้าดินเบ้าแบบที่เรียกว่า เป็นดินไทยโบราณพ่อเห็นไหมครับถ้าพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับดินเบ้าพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะอยู่นะครับเห็นไหมครับดินเบ้าผิวๆเนี่ยเห็นไหมครับเป็นทรายๆติดอยู่เลยแต่ ดินเบ้าเหล่านี้จะมีสองประเภทดินเบ้าส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นดินเบ้าที่ติดผิวนะครับแต่ดินเบ้าอีกหนึ่งส่วนขาดไม่ได้นะครับคือดินเบ้าที่ติดเข้าไปในนะครับบริเวณเนื้อที่หล่อเลยนะครับก็จะเป็นเม็ดดำๆนะครับผมบอกได้เลยนะครับจะต้องเป็นเม็ดแร่ดำๆนะครับติดอยู่ตามบริเวณองค์พระนะครับเราต้องค่อยๆส่องดูนะครับยิ่งพระผิวไม่เปิดเนี่ยเราต้องค่อยๆไล่ดูนะครับเราจะเห็นนะครับว่าดินเบ้าเหล่านี้เนี่ยจะเป็นดินเบ้าที่สำคัญอันนี้คือบริเวณผิวนะครับเห็นไหมจะเป็นทรายๆแบบนี้นะครับนี่เห็นชัดเลยเห็นไหมครับนะแต่ส่วนดินเบ้าเห็นไหมครับนี่ฝังเข้าไปในเนื้อเลยเห็นไหมครับเป็นเม็ดดำๆฝังเข้าไปที่เนื้อนะครับจะต้องมีนะครับของเก๊มีไหมมีนะครับนะของเก๊ผมบอกได้เลยนะครับก็มีดินเบ้าเหมือนกันเห็นไหมครับนี่เห็นไหมเป็นเม็ดๆฝังเข้าไปในเนื้อเลยนะครับแต่ลักษณะความเป็นธรรมชาติผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ไม่เหมือนเก๊ไม่เหมือนเห็นไหมครับส่องใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูเห็นไหมครับเป็นดินเบ้าที่ฝังเข้าไปในเนื้อนะครับแล้วที่สำคัญคือใต้ฐานเห็นไหมครับกระแสของเนื้อนะครับจะต้องเป็นเหลืองอมเขียวเท่านั้นมีเม็ดแร่ฝังอยู่ตามเนื้อพระนะครับเห็นไหมฝังเข้าไปในเนื้อเลยคือการเข้าดินเบ้าเนี่ยเม็ดทรายพวกนี้จะเข้าไปอยู่ในเทียนพอเทเสร็จปุ๊บเทียนเนี่ยละลายออกโลหะหุ้มเข้าไปแทนที่เพราะฉะนั้นก็จะหุ้มดินเบ้าพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการดูเป็นเรื่องสำคัญการฝึกฝนการดูเป็นเรื่องสำคัญนะครับพระหลวงพ่อเงินบางคลานเป็นพระที่เรียกว่าหล่อโบราณคำว่าหล่อโบราณต้องมีดินเบ้าโบราณนะครับการหล่อต้องใช้วิธีการแบบโบราณเพราะฉะนั้นพิมพ์นะครับวิธีการทำและเนื้อหานะครับรวมถึงธรรมชาติต่างๆสำคัญมากนะครับทุกอย่างเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่มีนะครับพระเครื่องนะครับพระบูชานะครับหรือว่าวัตถุโบราณต่างๆนะครับถ้ามีข้อสงสัยสามารถที่จะเดินทางเข้ามาที่ออฟฟิศพจน์ท่าพระจันทร์ได้ใครที่มาไม่ถูกนะครับก็ search คำว่าพจน์ท่าพระจันทร์ได้เลยนะครับออฟฟิศปิดวันเสาร์แค่หนึ่งวันผมอยู่ทุกวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธนะครับท่านท่านไหนที่มีนะครับเรามีข้อสงสัยเรียนเชิญได้เลยนะครับยินดีดูแลนะครับยินดีต้อนรับนะครับนะนะครับใครที่มีหลวงพ่อเงินบางคลานแบบนี้รับเงินหลักล้านแน่นอนนะครับนะนะครับเช่าทุกพิมพ์ทุกสภาพนะครับจะสึกเหลือแต่แก่นเลยก็ได้นะครับจะหล่อไม่สวยหรือจะสวยกว่านี้ก็ยินดีนะครับรับเช่าทุกสภาพครับผมนะครับท่านไหนที่มีเรียนเชิญนะครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ